ทุกคน วันนี้ผมจะพาไปร้านขายมดในเยอรมัน จะมีมดสายพันธุ์อะไรกันบ้าง ไปดูกันครับ หลังจากที่ผมงัวเงียกับ Google Map มานาน ผมก็เจอร้านจนได้ เข้าไปดูกันเลยครับ และที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงหน้า นั่นคือมดตะลานิโคบา เป็นมดที่ผมชอบ ในตระกูลตะลาเลยนะครับ ทุกคนเห็นใช่ไหมครับ ทำไมถึงต้องเอาพลาสติกสีแดงติด เพราะมดตาบอดสีแดงนั่นเองครับ กว่าที่ผมจะขออนุญาตถ่ายทำวิดีโอ เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นในวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ ผมต้องคุกเข่าอ้อนวอน ขอเธอโปรดอย่าไป และไอ้ที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านั้น คือมดหนามกระทิงขนทอง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ พอผมได้เห็นวิธีการเลี้ยงในต่างประเทศ ผมก็ทึ่งในวิธีการเลี้ยงของเขา เขาจัดรังและตู้กระจกได้สวยงามมาก ดูเป็นธรรมชาติและสวยงามไปในตัว ที่เรียกว่ามดหนามกระทิงขนทองนั้น ไม่ใช่ว่ามด